สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง GUGAME นะครับ วันนี้ผมจะมา ปั๊มหัวใจนะครับ ปั๊มหัวใจรูปภาพนะครับ หรือปั๊มวะปั๊มว่าวนะครับ ปั้มอิโมจิรูปภาพนะครับผม ทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูวิธีทำนะครับ ปั๊มอิโมจิรูปภาพนะครับผม นี่นะครับ เฟซนะครับผม ผมจะโพสต์เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจทำนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับผม ผมรับทำนะครับ ไม่โดนแบนนะครับ ไม่ใช้รหัสเฟซนะครับ ผมรับทำง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีนะครับผม รับทำง่ายๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักไลน์ผมมาได้เลยครับ รับปั๊มอีโมจิ ปั๊มไลค์ ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ราคากันเองนะครับผม ปั๊ม ไลค์ปลอดภัยแน่นอนนะครับผม วันนี้ผมจะมาปั๊มอีโมจินะครับผม เราไปเลือกรูปเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ เอารูปนี้นะครับผม นี่นะครับ ผมจะมาวันนี้ผมจะมาสอนปั๊ม ห่วงใยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนปั๊มกดห่วงใยนะ ปั๊มอีโมจินะครับ ปั๊มเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ วันนี้ผมจะมาปั๊มห่วงใยนะครับผม นี่นะ ห่วงใยนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้มีผมกดไลค์คนกดห่วงใยคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าใครสนใจปั๊มนะครับ ทักไลน์ผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ผมรับทำนะครับ ใครอยากมีไลค์เยอะๆ มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับว่าวไลค์นะครับผม อันนี้นะครับผม อันนี้เลยนะครับ คลิกไปครับ ทำผมมาบอกวิธีทำนะครับ นี่นะครับ ถ้าทำเองระวังโดนแบนนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวกดไปตรงนี้นะครับ แถบนี้นะครับผม กดนะครับ จากนั้นนะครับ เรากดตรงนี้ครับ ปั๊มไลค์นะครับผม นี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับ รับโทเค็นนะครับ นี่ครับ ให้ทำตามระวังโดนแบนนะครับผม ผมรับทำนะครับ ทำตามก็ได้นะครับ แต่โดนแบนผมไม่รู้นะครับผม กรอกไปครับ ช่องแรกกับช่องสองกรอกเหมือนกันนะครับงั้นเราไปวางช่องแรกนะครับ นี่นะครับผม จากนั้นนะครับช่องที่สามใส่รหัส Facebook ของเรานะครับ ใส่ไปครับ ใส่ไปครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะครับ กดตรงนี้ครับ get code นะครับ นี่ครับ ถ้าใครกลัวโดนแบนนะครับ ทักไลน์ผมมานะครับ ผมทำให้นะครับ ไม่ต้องใช้รหัสเฟซนะครับ เอาแค่ลิงก์โพสต์นะครับ จะปั๊มไลค์ปั๊มอีโมจินะครับ เลือกได้เลยนะครับผม ปั๊มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ มาดูกันครับ จากนั้นนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดยืนยันเพื่อรับโทเค็นนะครับผม กดไปครับ จากนั้นออกรอนะครับ มาดูโพสต์ที่เราจะปั๊มนะครับ รูปนี้เลยนะครับ โพสต์นี้เลยนะครับ ผมจะมากดห่วงใยนะคลิปนี้ หรือเลือกอีโมจิอะไรก็ได้นะ เลือกตามที่ต้องการเลยเลยนะครับ ใครอยากให้ผมทำให้ทักไลน์มาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ อยากให้ผมปั๊มอีโมจิอะไรทักมาได้เลยนะครับผม ขึ้นเร็วนะครับ ได้จริงนะครับ จากนั้นเรากดตรงนี้ครับโคมนะครับผม หน้าเมื่อกี้นะ นี่นะครับผมมันก็จะมาหน้านี้นะครับนี่ครับมันจะให้เราเลือกอีโมจินะครับนี่ครับ หัวใจห่วงใยหัวเราะนะครับมีหมดนะครับนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับตรงนี้นำลิงก์ที่เราจะปั๊มนะครับมาวางนะครับเดี๋ยวผมพาไปเอานะครับ นี่ครับมาเอานะครับผมเอาตรงนี้นะครับผมแชร์นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นเรากดตรงนี้ครับคัดลอกนะครับ นี่ครับดูดีๆนะครับตอนนี้มี หนึ่งคนนะครับกดนะครับคือผมเองครับห่วงใยนะครับ วันนี้ มาปั๊มเลยครับตอนนี้ นำลิงก์นะครับมาวางตรงนี้ครับผม นี่ครับเมื่อกี้มีหนึ่งคนนะครับผม เขาเลือกห่วงใยนะ นี่นะครับกดนะครับ จากนั้นเรากดไลค์เลยนะครับตรงนี้ครับ มาดูครับจะขึ้นเท่าไหร่ครับเมื่อกี้มีหนึ่งคนนะครับ กดไปครับนี่ครับแล้วก็รอนะครับผม ถ้าทำเองระวังโดนแบนนะครับผมไม่รับประกันนะครับระวังเข้าเฟซไม่ได้นะครับนี่นะครับขึ้นแล้วครับผมยอดไลค์หนึ่งร้อยสิบนะครับลองไปดูนะครับคนกดห่วงใยนะครับ นี่ครับขึ้นเก้าเก้าบวกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับของจริงนะทุกคนนะครับใครอยากให้ผมปั๊มนะครับทักไลน์มาได้เลยครับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับไม่ไม่โดนแบนนะครับไม่ต้องให้รหัสเฟซผมนะครับ เอาแค่ลิงก์มานะครับผมรับทำให้นะดูครับผมคนคนห่วงใยนะทุกคน ดูครับของจริงนะทุกคน ขึ้นจริงนะใครอยากให้ผมทำนะครับทักไลน์มาได้เลยนะ นี่ครับไม่โดนแบนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมทำนะครับปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องเอารหัสเฟซให้ผมนะครับ นี่ครับสาวยังมากดเลยนะครับผม ของจริงนะ ใครสนใจนะทักไลน์มาได้เลยนะทุกคนนี่ครับเฟซสำรองผมเองนะทุกคน เห็นไหมครับของจริงนะครับ นี่นะครับของจริงนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนนะครับตอนแรกมีหนึ่งคนนะครับ จะปั๊มหนึ่งพันก็ได้นะครับจะเอาอีโมจิไหนได้หมดนะครับผม นี่ครับจะเอาอีโมจิไหนได้หมดนะทุกคน นี่นะครับผม ได้จริงครับผม ของจริงครับ ขึ้นจริงนะครับไม่ได้โกหกนะครับ ของจริงนะครับใครสนใจนะครับทักมาได้เลยครับเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไลน์ให้ครับหรือแอดมาก็ได้นะครับผมนี่ครับผม แอดมาได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับแอดไลน์มาก็ได้ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ไอ ดี ไลน์ครับแอดพิมพ์ตามนี้เลยครับมีแอดด้วยครับหรือจะกด ลิงก์ไลน์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสนใจปั๊มนะครับทักมาหาผมนะครับปั๊มอีโมจิปั๊มไลค์นะครับ หนึ่งนาทีเอาหนึ่งพันไลค์ก็ได้ครับผมรับทำนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาในลิงก์ไลน์นะครับผมใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม นี่นะครับ วันนี้ผมมา บอกวิธีเพียงเท่านี้นะครับสนใจทักไลน์มานะครับผม ลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะครับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ